สวัสดีครับ คลิปนี้เป็น ตัวประกอบของลูกค้านะครับ เป็นเคสสีขาวนะครับ ก็ สั้นๆเลยนะครับ ไม่มีเวลาในการทำคลิปนะก็เลย อัดแบบลวกๆมาเลยนะ แล้วก็จะมาแจกแจงรายละเอียดนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ นี่นะฮะเป็นเคสสีขาวนะครับเป็นตัว Montech นะฮะ X3 RGB สีขาวนะแล้วก็ พัดลมเคสติดเคสเนี่ยมีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 6 ตัวนะฮะติดเคสมานะเป็นตัว RGB นะฮะเนี่ยเดี๋ยวกดให้ดูนะครับ เป็นไฟ RGB นะครับแล้วก็ภายในประกอบไปด้วย เมนบอร์ดนะฮะ X99 ZX DU99 D4 Dual CPU 2 2 2 CPU นะฮะ RAM Micron 32 GB 2400 FSZ นะฮะ 2 ตัวนะครับ CPU Intel Xeon E5 2698 V4 2 ตัวนะครับ แล้วก็พัดลม CPU 120มิลลิเมตร4ท่อ Socket 2011 2 ตัวนะครับ ตัวใหญ่เนี่ยพัดลมตรงกลางเลยครับ แล้วก็ Solid State Disk นะฮะ512 กิกนะฮะจาก Advice นะฮะ มีเคเบิล8 pin เข้า 1 ออก 2นะแถมให้ด้วยนะครับ เพราะว่าต้องใช้นะครับ แล้วก็ power supply นะเป็นตัวลุกนะฮะ Aero Cool นะครับ ปรับสีปรับระดับสีได้นะครับผม ก็ รีบหน่อยนะ <laughs> เป็นสินค้าที่ลูกค้าสั่งมาหลายเจ้าชนกันก็เลยไม่มีเวลาในการทำคลิปสบายๆ แต่ก็ต้องรีบถ่ายเอาไว้นะครับ อันนี้ถ่ายให้ลูกค้าด้วยนะครับ ให้เจ้าของลูกค้าได้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้จะ เป็นตัว 40 core นะครับ หรือว่า 80 thread นั่นเองนะครับผม ก็ตามในคลิปเลยนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามมานะสนใจตัวสีขาว ตะมุตะมิน่ารักเคสอย่างนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ พร้อมรายการอะไรต่างๆ ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการอะไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามร้านค้า คอมเวิร์กช็อปด้วยนะครับ ฝากเข้าไปดูในลิงก์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ